เบนจาคีตาความรัก
ปุ๊กลุ๊กเกรซ
When I was young, not that young, maybe teenager.
อ๋อ
Grace
Grace ครับ
อันนี้เป็นรูปในอดีตนะทุกคน ตอนนั้นนะ
Grace
รูปปัจจุบันมีแต่เราจะเลือกรูปในอดีต
น่ารักมาก
ใหม่
ว้าว
When she like just joy when she was young.
คุณใหม่เหรอ
ใช่
Still like a little bit chubby on the face นะ
ใช่
น่ารักมากเลย
She very young นะ
จริงๆตาสวยมาก
ใช่
ตาสวยมากเลย
หน้าเหมือนเดิม
คุณใหม่ครับสวยมากเลยจริงเหรอคุณใหม่เหรอ
ใช่กระติบ
คุณใหม่ครับโอ้อันนี้จริงๆสวยมากเลยน่ารักเลย
สวย
like Lisa เลย I don't know
เหมือนลิซ่าใช่ ไหม
this one นะ it's like the
Have baby face.
eyes, yeah, and the face นะคุณใหม่นะ
เฟียวฟ้าเมื่อก่อนเขาอีกชื่อหนึ่งนี่อิมอาจิตะคุณใหม่ใช่ไหม
อันนี้น่ารักมากเลย
วิคุณจี๊บดังมากเมื่อก่อนสวยมาก
คุณใหม่ครับ
move on ไม่ได้
เจี๊ยบ
เจี๊ยบเบนจาคีตาความรัก
คุณใหม่นะครับ
อ่า
สวยนะสวยคุณใหม่อะจริงๆอะ picture นี้สว่ยมากเลย picture นี้อะ
คุณใหม ใช่
แก้ม
ทำไมหัวเราะอะไร
คุณใหม่ครับนี่ผมใหม่เหรอ